ครับสวัสดีครับนี่จิตช่างใหม่ครับวันนี้นำทางตรวจเช็คซ่อมแอร์คอนโดนะครับ DAIKIN INVERTER 18,000 BTU มีปัญหาเปิดทำงานแป๊บเดียวตัดนะครับ นี่นะ รุ่น ดูตรงนี้ก็ได้จะได้ชัดหน่อย ATKC 18 RV 2S นะฮะ18 BTU นะครับ ดูตรงเพจ เดี๋ยวเปิดนะอาการ เปิดติดไหมครับ ปึ๊บปึ๊บ พัดลมหมุน เปิด25 องศาออโต้ เปิดแล้วนะครับ นานไม่ตัด ไม่ใช่ช่างมาใช้ได้นะ
ไม่
เมื่อเช้าที่ผมไปเช็คโค้ดอะไรนะพี่
ไม่นานมากถ้าเมื่อเช้าเนี้ยไม่นาน
U4 ฮะ
ใช่
เช้าแจ้งโค้ด U4 นะ เดี๋ยวขอวัดแรงไฟก่อนจะทันมันจะตัดกันไหม เดี๋ยววัดดูสายไฟนะครับ1กับ2 228 โวลต์นะครับ AC 2กับ3สวิงอยู่ไหม ตัวนี้ต้องตั้งเป็น DC Data นะครับ2กับ3 สวิงอยู่นะครับ 10สวิงอยู่ ต้องดูคอยล์ร้อนว่าทำงานได้ไหมนะครับ อินเวอร์เตอร์ อ้าวเสียงคอนทำงานเนี่ย พัดลมหมุนนะ โอ้ มดทำรังหรือเปล่านกทำรังนะ น่าจะมีปัญหาอยู่ได้เกี่ยวกับสายสื่อสารนะครับ จะถอดฝาด้านข้างนะจะเสียวหน่อย ดีวันนี้ลมไม่แรง ลมแรงจะเสียวกว่านี้ชั้น24ด้วย ช่างก็กลัวเหมือนกันนะสูงชั้น24เนี่ยสูง
อยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
ใช่ครับ สายอยู่ฝั่งข้างนอกด้วยสิถ้าอยู่ข้างในก็ว่าไปอย่าง
ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
<laughs> เสียวครับเดี๋ยวต้องเหยียบเครื่องซักผ้าด้วยแล้ว นี่นะครับ รังนกก็จะถอดมาได้เสียวก็เสียว ยังมีเหลืออยู่ด้านข้างอยู่นะครับมันมีความชื้นนะครับไม่แน่ใจสายไฟมีปัญหาด้วยหรือเปล่า สายไฟมีความชื้น สายไฟก็เส้นเล็กด้วย สายเล็กๆนี่นะเห็นแล้วกัน ไม่ค่อยเห็นแอร์ทุกยี่ห้อนะครับถ้าไม่ได้ใช้ก็ปิดเบรกเกอร์นะครับ
อยู่บ้านเกือบทุกวันอ่ะ
สาย
<laughs> คือเปิดทุกวัน
ไม่รู้ บางทีก็ต้องปิดพักบ้างพี่ พอเห็นนะสายละลายนะ ถ่ายรูปกัน นี่นะ U4 นะครับ สายอาร์คสายเป็นออกไซด์นะครับ สายขาดไปเลย ดีไม่ spark ก็คือ spark นั่นแหละ เยียงหน่อยนะครับ นี่ทำสายใหม่แล้วนะครับแล้วก็ขันให้แน่นนะครับ โอเค ให้เปิดอีกทีนะครับ โอเคครับนี่ครอบไปแล้วนะครับ แล้วก็เปิดเบรกเกอร์นะครับ ว่าสวิง ปิดเอาเปิดค้างอยู่ โอเคกี่เปิดค้างอยู่ น่าจะใช้ได้นะรอดูความเย็นแป๊บนึง รอแป๊บนึงครับวัดเทอร์มิเตอร์ตรงนี้นะ ดูความเย็น รอหน่วง3 นาที นี่ลง 22.5 แล้วนะครับ เริ่มเย็นแล้วนะครับ รอสักพักนะครับ รอ speed นะครับ โอเคครับตอนนี้หน้าแอร์ก็ 15 องศาแล้วนะครับ ลงเรื่อยๆนะครับ เย็นจัดก็น่าจะ 13.5 ถึง 10 นะครับ แล้วแต่นะครับ โอเค รอดนะครับ อาการ U4 นะครับ เราเช็คเรื่องสายก่อนนะครับ ถ้าเช็คสายไม่เจอก็เป็นที่เมนบอร์ดนะครับ ก่อนอันนี้ก็โทรคุยกับลูกค้าแล้วนะครับ มันจะอาการโค้ดรวนๆ แต่ที่แน่ก็คือ U4 นั่นแหละ
อะไรตัวนี้เป็นอะไร
ใช่ เหมือนกันครับ ขอสักครั้งนึงจะมาแล้วเป็นทางติดซ่อมแอร์บ้านนะครับ เซ็นทรัลแอร์ 12,358 BTU นะครับ หน้าตาประมาณนี้ น้ำยาซัน R32 นะครับเซ็นทรัลแอร์ ก็ CFW-A FE12 นะครับมาที่กดรีโมทเปิดนะครับ การเปิดติดไม่เย็นนะครับ เปิดพัดลมทำงานแจ้งโค้ด P3 นะครับเนี่ย พัดลมทำงาน ก็ขึ้น P3 นี่ครับ P3 เห็นนะครับ เดี๋ยวดูโค้ดกัน